Happy Birthday ค่ะ Happy Rock Church Online 1 ขวบแล้วนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเต๋ขอบคุณพระเจ้ามากที่เต๋ ได้มีโอกาสมาเจอพี่น้องทุกคนใน Happy Rock ค่ะ เต๋ เป็นคนหนึ่งที่ benefit จากที่นี่มากๆ มากๆเลยค่ะ สำหรับ Happy Rock ได้ทำ online church อย่างเต็มรูปแบบมา 1 ปี ก็เป็น 1 ปีเหมือนกันของชีวิตเต๋ที่ค่อนข้าง จะ up and down ตื่นเต้นน่าดู พอช่วงเวลาที่จิตเราอาจจะตก มีคำถามมากมาย มีคำสงสัย และพอมาเจอ Happy Rock Happy Rock ไม่ใช่การนมัสการออนไลน์อย่างเดียว แต่หมายถึงนอกจากการนมัสการแล้ว เรายังมีการเรียนพระคัมภีร์ด้วยกัน เรายังมีการอธิษฐานด้วยกัน เราเจอกันในการทบทวนพระคัมภีร์ แต่หมายถึงว่ากิจกรรมต่างๆที่ Physical Church มี Happy Rock สามารถทำมันเกิดขึ้นได้โดยทางออนไลน์นะคะ นั่นหมายถึงว่ามันเป็น complete communication คือ การสื่อสารที่สมบูรณ์ คือไม่ใช่แค่ แชร์คำเทศนาเฉยๆ ที่ผ่านมา Happy Rock ทำให้ แต่ละกิจกรรมมีการโต้ตอบกันได้นะคะ คือเราใช้ Zoom การเรียนพระคัมภีร์มีการโต้ตอบกัน มีการให้ไอเดีย การ เช่นเดียวกันกับการตอบสนองคำเทศนาใช่ไหมคะ และที่สำคัญการที่เราได้เจอกัน แบบนั้นแน่นอนเรามีการอธิษฐานด้วยกัน เราแชร์ ไม่ว่าชีวิตจะบวกหรือลบ ความรู้สึกจะเป็นยังไงเราแชร์กัน เราอธิษฐานเผื่อกันได้อยู่ทันเวลา ก็เลยทำให้เราเห็นว่าระยะทาง สำคัญน้อยลงไปเลยค่ะ อยู่คนละเขตกัน อยู่คนละจังหวัดกัน เราก็มาเจอกันตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ขาดอะไร เลยหนำซ้ำในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ยังได้คำตอบ หลายๆคำตอบและความสัมพันธ์ที่แต่รู้สึกว่าดีขึ้นแน่นแฟ้นขึ้น นอกจากกับพี่น้องแล้วก็คือกับพระเจ้าโดยตรงด้วย และเต๋ก็อยากถ่ายทอดความรู้สึกนั้น และประสบการณ์นั้นให้กับทุกๆคนด้วยเช่นกัน เต๋ ก็เลยสัญญาว่าถ้ามีอะไรก็ตามที่เต๋สามารถจะทำได้ และเป็นส่วนในงานของพระองค์ โดยเฉพาะกับ Happy Rock ด้วยนะคะ เต๋ยินดีค่ะที่จะทำแต่อยากหนุนใจนะคะ มันอาจจะเป็นปีแรก ของ Happy Rock ที่เราทำด้วยกันมา อาจจะดูเริ่มต้น ยากอยู่เหนื่อยอยู่ขลุกขลักอยู่แต่เตเชื่อว่าโดยพระพรของพระองค์ โดยการแตะต้องของพระองค์ โดยความรักของพระองค์ค่ะ เราก็จะทำได้มากยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอ Happy Rock สู้ๆนะคะ